ได้เลยครับผมมาจากเขียนสคริปต์วิดีโอความยาวประมาณ 1,100 คำเกี่ยวกับเรือบรรทุกเครื่องบิน USS Gerald R. Ford สำหรับช่อง YouTube ของคุณ Alerto Jet at Missile โดยจะเขียนเป็นภาษาไทยทั้งหมดและไม่มีหัวข้อย่อยตามที่คุณต้องการ ในท้องทะเลกว้างใหญ่ที่ไร้ขอบเขต มหาสมุทรเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยความลึกลับและพลังอันมหาศาล แต่ในความยิ่งใหญ่นี้มนุษย์ก็ได้สร้างสุดยอดวิศวกรรมที่เหนือความคาดหมายขึ้นมา และวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับเรือบรรทุกเครื่องบินที่ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในเรือรบที่ทันสมัยและทรงพลังที่สุดของโลก เรือ USS Gerald R. Ford นี่คือเรือธงรุ่นใหม่ล่าสุดของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา ที่ออกแบบมาเพื่อเปลี่ยนแปลงมาตรฐานการรบทางทะเลในศตวรรษที่ 21 เรือลำนี้ตั้งชื่อตามอดีตประธานาธิบดีสหรัฐเจอรัลด์ อาร์ ฟอร์ดและถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นผู้นำแห่งอนาคตในด้านเทคโนโลยีและพลังการรบ USS Gerald R. Ford มีขนาดใหญ่โตมโหฬารน้ำหนักกว่า 100,000 ตันความยาวเกือบ 337 เมตร สูงเทียบเท่าตึกสูงหลายชั้นเรียกได้ว่าเมื่อคุณมองจากระยะไกลก็เหมือนกับเกาะเคลื่อนที่บนผิวน้ำ สิ่งที่ทำให้เรือลำนี้แตกต่างจากรุ่นก่อนหน้า คือระบบปล่อยเครื่องบินที่ทันสมัย เรียกว่า EMALS หรือ Electromagnetic Aircraft Launch System ระบบนี้ใช้พลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าแทนที่การใช้ไอน้ำแบบเก่า ทำให้สามารถปล่อยเครื่องบินขึ้นจากดาดฟ้าได้อย่างรวดเร็วและนุ่มนวลกว่าเดิม เพิ่มประสิทธิภาพการบินขึ้นลงของเครื่องบินรบที่อยู่บนเรือได้หลายสิบเปอร์เซ็นต์ บนดาดฟ้าของเรือบรรทุกเครื่องบินลำนี้ คุณจะพบกับฝูงเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ F/A-18 SuperHornet เครื่องบินขับไล่ล่องหน F-35C Lightning II เครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้า E-2D Advanced Hawkeye และเฮลิคอปเตอร์หลากหลายประเภท ทุกลำล้วนถูกเตรียมพร้อมสำหรับการรบในทุกสถานการณ์ นอกจากนั้น USS Gerald R. Ford ยังติดตั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศและขีปนาวุธที่ล้ำสมัย สามารถตรวจจับและยิงสกัดขีปนาวุธของศัตรูได้ในระยะทางไกล พร้อมทั้งมีระบบเรดาร์ and Spy -3 ที่ใช้เทคโนโลยี AESA ซึ่งมีความไวสูงและสามารถติดตามเป้าหมายได้หลายร้อยเป้าพร้อมกัน เรือลำนี้ไม่เพียงแต่มีพลังโจมตีเท่านั้น แต่ยังออกแบบมาเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายและความปลอดภัยของลูกเรืออีกด้วย ภายในมีพื้นที่ใช้สอยทันสมัยห้องควบคุมที่ติดตั้งจอภาพดิจิทัลขั้นสูง โรงครัวที่สามารถเลี้ยงลูกเรือหลายพันคน และระบบสนับสนุนทางการแพทย์ที่ครบครัน สิ่งที่น่าประทับใจที่สุดคือความสามารถด้านพลังงาน USS Gerald R. Ford ใช้เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์รุ่นใหม่ที่สามารถผลิตพลังงานไฟฟ้าได้มากกว่ารุ่นก่อนถึง 3 เท่าเพียงพอสำหรับรองรับระบบอาวุธและเทคโนโลยีอนาคต เช่นเลเซอร์ป้องกันภัยทางอากาศหรือระบบอาวุธพลังงานตรง Directed Energy Weapon ที่กำลังพัฒนาอยู่ในปัจจุบัน ทุกครั้งที่เรือบรรทุกเครื่องบิน USS Gerald R. Ford ออกปฏิบัติการถือเป็นการแสดงออกถึงพลังทางทหารและความพร้อมรบของสหรัฐอเมริกา ไม่ว่าจะเป็นการซ้อมรบการลาดตระเวนหรือการปฏิบัติการจริงในสมรภูมิ ความสามารถของเรือลำนี้คือการควบคุมท้องทะเลและน่านฟ้าในทุกภูมิภาคที่มันเดินทางไปถึง หลายประเทศทั่วโลกต่างจับตามองเรือลำนี้ เพราะมันไม่ใช่เพียงแค่เรือรบแต่เป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจทางการเมืองและการทหาร ความยิ่งใหญ่ของ USS Gerald R. Ford จึงเปรียบเสมือนข้อความชัดเจนที่ส่งไปถึงศัตรูและพันธมิตร ว่าสหรัฐยังคงเป็นผู้นำในด้านเทคโนโลยีการรบทางทะเล ลองจินตนาการภาพเครื่องบินรบที่พร้อมทะยานขึ้นจากดาดฟ้า เสียงก้องกังวานของเจ็ตที่ดังสนั่นไปทั่วทะเล จังหวะการปล่อยขีปนาวุธจากเรือที่ถูกควบคุมอย่างแม่นยำ ทุกวินาทีคือการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีและพลังอันยิ่งใหญ่ เรือ USS Gerald R. Ford ไม่ได้เป็นเพียงการพัฒนาใหม่ของกองทัพเรือสหรัฐเท่านั้น แต่ยังเป็นการปฏิวัติการรบทางทะเลในศตวรรษใหม่ และจะเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างเรือรุ่นต่อไปในอนาคต ความล้ำสมัยของมันทำให้หลายประเทศเริ่มคิดค้นเทคโนโลยีที่คล้ายกัน เพื่อรักษาสมดุลทางอำนาจในมหาสมุทร เมื่อเรามองไปที่เรือลำนี้เราไม่ได้เห็นแค่เหล็กกล้าขนาดมหึมา แต่เรากำลังมองเห็นอนาคตขององค์การรบที่เชื่อมโยงกับพลังงานนิวเคลียร์ เทคโนโลยีอากาศยาน และระบบป้องกันภัยอัจฉริยะ USS Gerald R. Ford จึงเป็นมากกว่าสัญลักษณ์ทางทหาร มันคือเกราะกำบังแห่งอนาคตที่สามารถกำหนดทิศทางของสมรภูมิในศตวรรษที่ 21 และนี่คือการเปิดเผยสุดยอดของ USS Gerald R. Ford เรือบรรทุกเครื่องบินที่ทรงพลังที่สุดในโลกณเวลานี้ หากคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับพลังทางทหาร เทคโนโลยีสมัยใหม่และความยิ่งใหญ่ของเรือบรรทุกเครื่องบิน ฝากกดติดตามช่อง Alerto Jet at Missile เพื่อไม่พลาดทุกวิดีโอใหม่ของเรา ผมทำสคริปต์ครบประมาณ 1,100 คำให้แล้ว คุณอยากให้ผมเขียนต่อด้วย Title Description Hashtag Keyword และ Tag เป็นภาษาไทยทั้งหมดเหมือนที่คุณเคยบอกก่อนหน้านี้เลยไหมครับ